이게 더 나아? 아니면 이게 더 나아? เอาที่สบายใจเลย 마음대로 해. 안녕 สวัสดีค่ะ 허니비ค่ะ วันนี้ 허니비 จะสอนว่าประโยคที่ใช้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันนะคะ แน่ๆ แต่ว่ามันเป็นประโยคที่ไม่ทางการนะคะ เราสามารถใช้กับคนสนิทกันได้เลยนะคะ 안녕 안녕 สวัสดี 뭐해? 허니비 뭐해? ทำอะไรอยู่ 뭐해? 응 แปลว่า ใช่ 응 밥 먹었어? 응 아니 아니 밥 먹었어? 아니 ยังไม่ได้กินข้าว 아니 그래 แปลว่า โอเค อย่างเช่น ไปกินข้าวด้วยกันไหม 그래 ฮอนนี่บีพูดเร็วมากหรือเปล่า 그래 นะคะ 그래 หรือมีอีกคำหนึ่งว่า 알겠어 알겠어 ความหมายเหมือนกันค่ะ โอเค 나 좀 도와줄 수 있어? ช่วยฉันได้ไหม 응, 알겠어. 맞아, 맞아, 맞아. แปลว่า ถูกต้องค่ะ เราแสดงว่าเราเห็นด้วยกับเขา ช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะๆ แต่ว่าทำไมอ้วนขึ้น ก็ต้องควบคุมกินอาหารด้วย 맞아 จริงๆ 뭐라고? อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ 뭐라고? 뭐라고? 진짜? แปลว่า จริงดิ หรือจริงเหรอ จริงดิ 진짜 จริงเหรอ 진짜? 아 그래? 아 그래? อ๋อเหรอ 아 그래? 왜? 왜? ทำไม 왜? 좋아, 좋아 แปลว่า ชอบ หรือ ดี 일 끝나고 치맥 먹으러 갈래? 좋아 หรือคำตรงข้ามก็คือ 싫어 แปลว่า ไม่ชอบ หรือไม่อยากทำ 싫어 귀찮아 ไม่ไปขี้เกียจ 귀찮아 고마워 고마워 แปลว่า ขอบใจนะ 고마워 미안해 미안해. ขอโทษ ขอโทษจริงๆ 진짜 미안해. 괜찮아. 괜찮아. 괜찮아 แปลว่าไม่เป็นไร 나도 모르겠어. ไม่รู้เหมือนกัน 그 사람 왜 화났어? ทำไมเขาโกรธ 나도 모르겠어. หรือ 나도 몰라. 나도 몰라. 맘대로 해. 마음대로 해. คำว่า마음คือใจ 맘대로 해. เอาที่สบายใจเลย 잘 가. บายบาย ลาก่อน 잘 가. 나 갈게. ฉันไปแล้วนะ ก็เพื่อนจะบอกว่า 잘 가. แล้วก็ 나중에 봐. 나중에 봐. แล้วเจอกันใหม่นะ 나중에 봐. คำต่อไป 잘 갔다 와. 갔다 와 ก็คือไปแล้วกลับมาดีๆนะ อย่างเช่นเราอยู่ด้วยกัน แต่แฟนไปทำงาน 잘 갔다 와 หรือเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะไปเที่ยวต่างจังหวัด เดินทางปลอดภัยนะใช่ไหมคะ ใช้คำนี้ก็ได้ค่ะ 잘 갔다 와 โอเคทุกคน ถ้ามีใครมีแฟนเกาหลีหรือว่ามีเพื่อนเกาหลี ถึงแม้ว่าทุกคนพูดภาษาเกาหลียังไม่เก่ง พยายามจำคำพวกนี้จะสามารถคุยกับคนเกาหลีได้เลยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย